ก็ได้เจอกันอีกเป็นรอบ ที่สองเนาะ <laughs> ที่สอง เดี๋ยวนี้สุขภาพร่างกายรู้สึกมัน หมอก็บอกว่าเบาหวาน <laughs> เป็นเบาหวานแล้วหลวงพ่อถึง ไม่รู้มันขึ้นหรือมันลงบางครั้งมันก็ดันจนหัวจะระเบิด แต่บางครั้งก็วิววิว จนจะ กำลังเรียนรู้กับมันว่าเบาหวานเป็นยังไงกันแน่ ในใครเป็นโรคเบาหวานบ้าง ไอ้ที่มันดันจนหัวมันจะระเบิดเนี่ยมันขึ้นหรือมันลง ไอ้ เพราะว่าเพิ่งเจอเมื่อก่อนก็ปวดหัวประจำแต่ไม่เคยรู้ว่า เนี่ยแต่หมอก็เชื่อว่าเป็นเบาหวาน นั่นแหละ แล้วก็ขาก็ชา มีอาการชา เดินมันก็ไม่ใช่ขาของเจ้าของ อันนี้ เหมือนปฏิบัติที่แล้ว ลุ้นอยู่ว่าจะพาโยมยืนได้ไหม เพราะว่า มันเหมือนกับเราเดินเนี่ยเวลาเราเดินมันเหมือนกับ ไอ้ขี้ดินนะ มันติดอยู่ที่ หนังเท้าเรา อย่างเงี้ย เป็นเวทนาตัวใหม่ๆที่เรา ต้องเปิดใจเรียนรู้กับมัน อันนี้ไอ้เวทนาเก่าๆเราเคยผ่านมาแล้วแต่มันมีตัวใหม่ๆให้เราเรียน <laughs> อันนี้ <coughs> ก็ อนุโมทนายินดีกับเจ้าภาพที่ยัง มีการดำริ และพยายามที่จะส่งเสริมขับเคลื่อน กิจกรรมบำเพ็ญบุญในลักษณะแบบ เอาหลัก ให้ตรงตามคำสอนของพุทธเจ้า เพราะว่าท่านบอกว่าในโอวาทปาติโมกข์นั้นท่านบอกว่าการที่เราจะทำบุญสร้างกุศลให้ได้บุญจริงๆก็คือเนี่ย คือเราต้องมาชำระ คือว่าละบาป แล้วก็มาทำความดีแล้วก็ชำระจิตของเรานี้ให้สะอาดและบริสุทธิ์ คำว่าบาปก็หมายถึงว่าสิ่งที่มันไม่ดีโดยเฉพาะส่วนมากส่วนใหญ่ถ้าเราทำตามไปตามสังคมตามประเพณีตามที่นิยม ถ้าเราเอามา วัดหรือมาพิจารณาสอดส่องหรือกล้าวิจารณ์กล้าวิจัย เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่ที่เราทำบุญตามธรรมเนียมประเพณีตามสังคมนิยมที่ผ่านมานั้นมันไม่ตรง มันไม่ถูกกับหลัก ศีลหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนะแค่พอเราดำริจะทำบุญบางทีศีลผิดแล้วเตรียมผิดศีลผิดธรรมกันเต็มที่แล้ว เป็ดไก่หมูปลาไม่รู้กี่ตัวต่อกี่ตัว ที่ต้องเสียชีวิต เพื่อมาประกอบในงานบุญของพวกเรา เรายอมทำลายศีลเพียงแค่เพื่อมารับประทานอาหารกัน เป็นบุญทานซึ่งถ้าเปรียบเทียบเป็นเงินเหมือนว่าเรายอม สูญเสียเงิน10,000เพื่อมาแลกเอาเงินพันเงินร้อยนะ อันนี้เรียกว่ายอมผิดศีลเพียงแค่เพื่อทำบุญให้ทานกินกันสนุกสนาน และจนบางทีก็ ที่เห็นก็คือพวกผิดศีลข้อที่5เหล้าสุรา ต่างๆและบางทีก็เข้าสู่อบายมุขคือปากทางแห่งความเสื่อมเช่นความสนุกสนานเพลิดเพลิน การพนันการอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้มันไม่ถูกมันไม่ตรง อันนี้และท่านบอกว่าเมื่อเราละชำระสิ่งที่ไม่ถูกได้เราก็มาสร้างสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง เช่นให้เราทำบุญให้ทาน อันนี้ทำบุญโดยการรักษาศีล อันนี้แล้วก็มาชำระจิตชำระใจให้สะอาดก็คือการมาภาวนามาปฏิบัติ <coughs> หรือพยายามมาต่อยอด ต่อ ที่จริงพวกเราควรที่จะเอาของเก่าแล้วมาต่อยอดของพวกเราอย่างเช่นผู้เฒ่าผู้แก่เขาส่งเสริมสนับสนุนรักษาประเพณีที่ดีมา ได้ในระดับ พวกเราแล้วพวกเราน่าจะเอาขยายผลต่อ ให้มันถูกให้มันตรงยิ่งขึ้นไปมันจะได้อานิสงส์ได้ประโยชน์ให้มันมาก ในภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่าอะไรอัปเกรดอะ <laughs> ใช่ไหมต้องอัปเกรดอันเนี้ย <coughs> ก็เหมือนพวกเรามันต้องมาต่อยอด ต้องมาขยายผลต่อ ไม่ใช่ว่าเรายิ่งทำให้ลุ่มหลง มากลงไปในขณะที่สังคมโลกทุกวันมันเร็วมันไว ปัญหามันเยอะแต่ถ้าเรายังเชื่อแบบเก่าๆโดยไม่ศึกษาไม่คิดค้นหาเหตุหาผลไม่พิจารณา ว่าไอ้ของเก่ากับความจริงสิ่งที่พระเจ้าท่านสอนมันถูกหรือมันตรง อันนี้ถ้ามันไม่ถูกเราก็ต้องรู้จักปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข เหมือนเราทำนาจากเมื่อก่อนเนี่ยไถนาด้วยวัวด้วยควาย อันนี้แต่ทุกวันนี้เขาก็รู้จักการปรับใช้รถตรงรถไถปรับที่ปรับทางการทำนามันก็ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น วิถีชีวิตต่างๆของพวกเราก็เหมือนกันการทำบุญประกอบพิธีกรรมอะไรต่างๆเราก็น่าจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข อันนี้ ไปสู่สิ่งที่มันดีกว่ามันได้ประโยชน์กว่ามันถูกกว่า มันดีกว่าชีวิตของพวกเราถึงจะดีขึ้น ถ้าเราไม่พยายามปรับปรุงและแก้ไข มันจะดีขึ้นไปไม่ได้ อันนี้ นี่หลักของความเชื่อพวกเราต้องพยายามทำไงให้มันดีขึ้นก็เนี่ยถึงได้พยายามดำริพาทำ นี่มันแต่ของอาตมาที่กล้าทำอย่างนี้ได้ก็เริ่มต้นจาก ไปได้ยินประวัติของหลวงพ่อสุนีนั่นแหละหลวงพ่อสุนีนี่ท่านออกเผยแผ่สมัยท่านเป็นพระหนุ่มๆไปอยู่ในชุมชนบ้านท่านก็มีเครื่องคาราโอเกะ แล้วก็ เย็นๆท่านก็พาไปพา ลูกหลานพี่น้องในบ้านของท่านทำวัดสวดมนต์อะไร เวลาท่านมีเวลา ก็เอาตรงนั้นแหละมาต่อยอด ไปต่อยอดไปพาเราเริ่มจากพ่อแม่ของเราก่อนเอาพ่อเอาแม่เอาพี่เอาน้องเรา เนี่ยแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆจากเดินเท้าเปล่า จนในที่สุดก็มาจนมาถึงรถแลนแล้ว อันนี้ จากเมื่อก่อนก็เอาตามหมู่บ้านตามอะไรเนี่ยปี61ถ้าชีวิตยังมีอยู่ถ้าไม่ตายก่อนว่าจะลงตามศาลากลางจังหวัดแล้ว จะเอาตามสารกลางอำเภอสารกลางจังหวัดแล้ว อันนี้ เพราะว่าต้องทำงานแข่งกับเวลาของชีวิต นะเพราะว่าไม่รู้มันจะตายตอนไหนเพราะว่าสุขภาพร่างกายมันเป็นสัญญาณเตือนแล้ว มันบอกแล้ว อันนี้ โยมมีอะไรจะถามไหม นะในโยมที่ท่าน ถามปัญหากันปีที่แล้วไปไหนแล้ว ฮะ อยู่ไหม ที่ถามปัญหากันมาปีที่แล้วเนี่ยนะ
ยายมาได้ป่ะยาย
ฮะ
เสร็จ เราตามขึ้นไปบนบ้านเลยไหม
มาไม่ได้เลยเหรอ ฮะ
เดี่ยง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเยี่ยมหน่อยดีไหม
เนี่ยมันต้องตามให้ถึงที่ เนี่ย
เลยไม่มีคนถาม ปีแล้วถาม ยังอยู่เนาะ
สามข้อที่อยากถาม
ก็ถามได้
ปฏิบัติอะจะไปทำตอนไม่แย่แล้วอะ อยากจะสว่างอยากไปเกิดเป็นคนใหม่เกิดเป็นเทวดานางฟ้าอย่างเงี้ย มันจะไปได้ไหมหรือว่าต้องมาเตรียมเริ่มต้นเป็นจากแต่ตอนนี้ตอนที่ยังไม่แย่
เนี่ยเราเอาตอนนี้แหละ อยากสวยอยากงามก็รักษาศีลให้ดีๆ อันนี้ใช่ไหม ต้องรักษาศีลถ้าอยากฉลาดหัดภาวนาเยอะๆถ้าอยากรวยก็ว่าให้หัดทำทานให้เยอะๆแล้วเราเตรียมพร้อมหรือยัง เลือกได้นะพุทธศาสนาเรานี่เลือกได้ กรรมลิขิตเราลิขิตกรรม พยายามทำความดีพระพุทธเจ้าท่านบอกงั้นให้เราพยายามทำดีทำดีต้องได้ดี เราต้องสร้างเหตุนี่คือพุทธศาสนาเราไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่โชคชะตาวาสนานะไม่ใช่ อยู่ที่เราสร้าง อันนี้ อยู่ที่กำลังสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราสร้าง อันนี้ ทุกอย่าง คือถ้าเรามีความเชื่อเราก็จะมีพลังนะมีกำลังใจ เหมือนที่หลวงพ่อฉุนทำอย่างนี้เพราะเชื่ออย่างหนึ่งว่าคือจริงๆแล้วคนทุกคนมีดีอยู่ในตัว มีดีอยู่ในใจ เหมือนที่นาที่ไร่ของเราอะเมื่อก่อนเป็นป่าดงดิบปู่ย่าตาทวดของเราถากถางมาจนที่นาที่ไร่ให้เราได้พึ่งพาอาศัย จนกลายเป็นบ้านเรือนให้เราได้อยู่ได้อย่างสบายในทุกวันนี้ เพราะท่านมองเห็นว่าที่ดินมันมีค่าถึงจะมีเป็นป่าดงดิบแต่ท่านก็ถากถางมาจนมาถึงยุคพวกเราเนี่ย จนเดี๋ยวที่ดินเดี๋ยวนี้มันราคามันโอ้โหมันแพงมากใช่ไหม เนี่ยก็เพราะท่านมองเห็นก็เหมือนพวกเราถ้าเรามีความเชื่อมั่นเชื่อว่า ตัวเราแต่ละคนมันมีดีเราก็มีดีแต่บางทีเราไม่ได้ค้นคว้าที่จะถักที่จะทางที่ชำระเพื่อเอาดีของตัวเองออกมา มันก็เลยรกไปด้วยอารมณ์ความคิด สติปัญญาของเราก็ไม่งอกไม่งามเพราะมันไปตามความเคยชินตาม เราจึงต้องพึ่งพาอาศัยครูบาอาจารย์ เหมือนแบบอาตมาเองที่กล้ามาพาทำนำอย่างนี้ ก็เพราะเห็นว่าเมื่อก่อนนั้นน่ะที่เคยบอกเคยเล่าไปตรงไหนเนี่ยกล้าเอาประวัติตนเองมาบอกอาตมาไม่เชื่อเรื่องศาสนาไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป เป็นพวกฮิปปี้ขี้เหล้า อันนี้ผมก็ยาวหนวดเขานี่ 7-8 ปีเดินเนี่ยเด็กผู้หญิงวิ่งหนี ก็คิดว่าคนบ้า <laughs> ก็คิดว่ามหาโจรอย่างนั้นแหละ จนในที่สุดก็เป็นบ้าเป็นบอเข้าจิตเวชศรีมหาโพธิ์ล่ามทรงล่ามโซ่ ขนาดพ่อแม่แม่ให้ตัดผมนะไม่ตัดผมเนี่ยแกบอกว่ามึงไม่ตัดเดี๋ยวกูจะแอบตัดนะ แกยอมขายควายให้ตอนนั้นนะควายตัวเดียว 2,800 หรือ 2,500 เนี่ยเพื่อจ้างให้ลูกชายตัดผม เพราะผมมันยาวเนาะทั้งหนวดทั้งเข่าผมยาว เมื่อก่อนเนี่ยแล้วก็ไม่ยอมตัด แม่เลยบอกมึงไม่ตัดเดี๋ยวกูจะแอบตัด แล้วก็บอกแม่แม่ลองตัดเลยถ้าแม่ตัดผมผมจะเผาบ้านให้แม่ดูนะ แม่เสียดายบ้านยังไงผมเสียดายผมอย่างนั้นนะ แม่เดี๋ยวพูดไม่ออก แล้วแกรู้นิสัยลูกชายแกว่าถ้าแกตัดจะเผาจริงๆด้วยโอ้ อันนี้คิดดูอ่ะตอนที่ตัวเองเป็นบ้าล่ามโซ่อยู่ในโรงพักตำรวจ7 วันนะนุ่งเกงกีฬาตัวเดียวหน้าหนาวเดือนพฤศจิกายนนะ แม่ในตามหากับป้าอยู่2 คน พอมารู้ข่าวก็รู้ว่า โดนตำรวจเอาไปล่ามโซ่ไว้ที่หน้าโรงพักตำรวจ แกซื้อข้าวมาใส่ห่อข้าวมาเนี่ยให้กินเตะห่อข้าวต่อหน้าต่อตา เตะกระจุยเลย <laughs> แล้วโยมแม่แกจะกลัวอาตมาแกจะกลัวอาตมา อันนี้เพราะแค่รู้นิสัยอันนี้ แม้แต่เป็นพระทุกวันท่านก็ยังกลัวนะ อันนี้ส่วนใหญ่ถ้าอาตมาแสดงธรรมะแสดงอะไรขึ้นมาแกจะกลัว เพราะว่าอาตมาเคยอาละวาดงานศพยายเนี่ยคนวิ่งแตกตื่นวิ่งหนีหมดในงานศพอ่ะ คนเป็นร้อยจูงลูกจูงหลานวิ่งหนีกันอุตลุด <laughs> ฉะนั้นพอเรามาได้ปฏิบัติได้เห็นว่าจริงๆแล้วคนเรามันก็มีดีอยู่แต่ที่เราไม่รู้จักไม่เข้าใจเพราะเราไม่รู้ พอได้มาปฏิบัติแล้วเห็น คือพูดง่ายก็คือเห็นธรรมะแหละ อย่างน้อยมันเป็นธรรมะในระดับหนึ่งที่ทำให้เรากลายเป็นคนอีกคนหนึ่งจากคนไม่ศรัทธาเป็นคนมีความศรัทธามีความเชื่อมั่น อันนี้และจากนั้นก็พยายามที่จะหาโอกาส บอกผู้อื่นแนะนำผู้อื่นว่าธรรมะคำสอนพุทธเจ้าเป็นของดีจริงๆอันนี้เพราะว่าหนึ่งละเรายืนยันได้ว่ามันทำให้เราเปลี่ยน จากคนอีกคนหนึ่ง จากคนที่ไม่เชื่อศาสนาเชื่อพวกลัทธิคอมมิวนิสต์ไม่เชื่อเรื่องศาสนามองศาสนาเป็น ยาเสพติดเป็นสิ่งมอมเมา อันนี้จนถึงขนาด บวชเป็นพระยังเอาไม้กวาดไปทุบเอาไปฟาดหัวพระพุทธรูปเลยเพราะไม่ยอมกราบไม่ยอมเคารพ อันนี้ แต่พอที่สุดพอเรามาปฏิบัติเนี่ยมันยอมสละชีวิตบวชอยู่แล้วก็มองเห็นว่าจริงๆแล้วทุกคนมันสามารถ ศึกษาได้เข้าถึงได้เพราะศาสนาเป็นของดีของจริงของแท้ นี่ถ้าเราศึกษารู้เข้าใจในแก้ทุกข์เราได้จริงๆด้วย อันนี้อาตมายืนยันเลยนะ แต่ไม่ใช่ยืนยันว่าเราเป็นคนดีแต่ว่าศาสนาดี ถ้าเราปฏิบัติตามนะมันต้องได้ จึงมีกำลังใจที่ได้ทำอย่างนี้เพราะว่าแล้วเวลาเราไปตามชุมชนแต่ละที่แต่ละมันมีคน อาตมาจึงมีคติว่าถ้าเราไปมีคนสนใจแค่คนเดียวก็ถือว่าคุ้มค่า อันนี้ถือว่าคุ้มค่า เพราะทำให้เรามองเห็นที่พระเจ้าท่านมีเมตตาที่ท่าน ยอมสละทุกอย่างและที่ท่านได้เป็นพระพุทธเจ้ายิ่งท่านยิ่งออกเผยแผ่พระศาสนาแม้แต่คนเดียวท่านก็ไปนะ แม้แต่รู้ว่าไปแล้วจะโดนเขาไล่ฆ่าเหมือนท่านไปโปรดองคุลิมานนะ ท่านก็ไปนะแต่เนื่องจากพุทธเจ้าเราท่านมีบารมีท่านมีสติปัญญาท่านรู้ว่าใครควรไปโปรดแบบไหนอย่างไร อันนี้สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้เรา แล้วยิ่งเวลาเรามาอย่างนี้เหมือนมาเห็นอย่างนี้มันก็ทำให้เรามีกำลังใจที่อยากจะทำต่อไป อันนี้อย่างที่พระเจ้าบอกว่าการเป็นพระภิกษุเราจะให้อะไรยิ่งกว่าให้ธรรมะไม่มีหรอก การให้ธรรมะคือให้ความรู้ความจริงสิ่งที่เราสามารถเอามาประพฤติมาปฏิบัติทำแล้วมันได้ประโยชน์ได้อานิสงส์จริงๆโดยเฉพาะบุญอีกแง่หนึ่งที่พวกเรายังไม่ค่อยได้เห็นผลก็คือเช่นบุญภาวนาบุญรักษาศีลเนี่ยอันนี้ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะยิ่งบุญภาวนานี้ง่ายมากถ้าเราเข้าใจนี่แค่เรา มีสติกลับมารู้อยู่ที่ตัวอยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกเราไปนาไปไร่ไปสวนไปอะไรเราก็ภาวนาของเราได้ ไม่จำเป็นต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว แต่ที่ทุกวันที่ทำแต่บุญที่เน้นก็คือส่วนใหญ่เน้นบุญทางอามิสวัตถุเน้นบุญเรื่องเงินเรื่องทองเข้าของเป็นส่วนใหญ่ แต่ไอ้บุญที่จะทำให้เรามีความสุขสงบสบายง่ายๆเพียงแค่กลับมาอยู่กับตัวเองอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก อยู่กับบ้านอยู่กับไร่อยู่กับนาเราก็ภาวนาได้ มีความสุขได้ เราลองถามอย่างจริงๆแล้วพอเราต้องการอะไรอ่ะ <laughs> ต้องการรวยเหรอรวยแล้วมีทุกข์อ่ะ ได้ลูกได้หลานมาลูกหลานทำให้เรามีความสุขจริงไหม ของทุกอย่างที่เราหามาได้ทั้งหมดทั้งชีวิตของเราจนถึงทุกวันนี้จนเราจะตายทิ้งเปล่านะเราได้อะไรเป็นสาระ อันนี้ แต่ทำไมทางที่พระเจ้าท่านชี้คือหาวิธีทางดับทุกข์เพราะเราไม่ค่อยเอากัน อยากได้แต่สวรรค์อยากได้แต่รวย จะเอารวยอย่างเดียวแต่ถ้ารวยแล้วเรามีทุกข์อ่ะ อันนี้ทุกข์ขนาดกว่าจะหามาได้ แต่ถ้าเราหาความสุขสงบให้กับชีวิตของเราตามหลักวิธีพุทธง่ายๆแค่กลับมาทำจิตทำใจให้สงบ ทำจิตทำใจให้สบายอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกดีกว่าเราไปหายใจทิ้งเปล่านะ หายใจแล้วก็คิดไป แล้วก็กลายเป็นทุกข์แต่ถ้าเรากลับมาหายใจเข้าหายใจออกแล้วหายใจเข้าเราก็พยายามทำจิตทำใจให้มีความสุขสงบสบายเนี่ย เหมือนเราเดินก็หัดเดินภาวนาพุทโธพุทโธของเราไปแม้จะไปนาไปไร่เราก็เดินพุทโธพุทโธ รถผักอะไรเราก็ภาวนาได้ไปใจตรงใจตลาดลงตลาดนัดเราก็ภาวนาของเราได้ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ แล้วถ้าเราทำเรื่อยๆใจเราก็คุ้นเคยกับการที่ได้กลับมามีสติรู้อยู่กับตัว ถ้าใจมันคิดอะไรขึ้นมาเรารู้เท่ารู้ทันมันก็จบมันก็ดับนะเราสังเกตดูนะความคิดของเราถ้าเรารู้ทันมันดับนะมันจบ มันไม่มีเรื่องมาก แต่ที่มันมีเรื่องมากเพราะเราไม่มีสติไม่มีตัวรู้ จิตคิดขึ้นมาก็เตลิดเปิดเปิงไปไม่รู้ไปไหนอะเราก็วิ่งตามไปตามไปตามมาก็เจอแต่ทุกข์ อันนี้หลวงพ่อฉุนไปตรงไหนชอบเอานิทานเก่าๆเรื่องกระต่ายกระเต่ามาเล่าให้ฟัง กระต่ายกระเต่าแข่งขันกันทุกคนก็รู้นะว่าเต่ามันชนะกระต่ายมันแพ้ เต่านี่ความจริงถ้ามาเปรียบเทียบกับวิถีชีวิตของเราหมายถึงว่าสัตว์ที่มีความสุขุมรอบคอบ เต่าไม่แน่ใจไม่มั่นใจหดเข้ากระดองมองเข้ามาภายใน อันนี้กระดองของเต่าก็เปรียบเสมือนคนมีสติมีสมาธิมีปัญญาเหมือนมีศีลมีธรรมมีครูมีอาจารย์มีพ่อแม่ที่คอยแนะนำชี้แนะ ก็เหมือนวิถีชีวิตของเราถ้าเรามีความสุขุมรอบคอบมีเหตุมีผลมีสติมีปัญญา อันนี้ มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นที่ปรึกษาถ้าทำอะไรมีอะไรก็ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้รู้ ชีวิตของเราก็สามารถเข้าไปถึงจุดหมายและเป้าหมายได้นี่คือเปรียบเสมือน เต่า เหมือนกับสัตว์เชื่องช้าล้าสมัยแต่ว่า มันเป็นสัตว์ที่สามารถถึงเส้นชัยทำให้ชีวิตมีความสุขได้อย่างเช่นที่ในหลวงท่านสอนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง แต่ถ้ากระต่ายเหมือนเป็นสัตว์ที่ฉลาดเก่งปราดเปรื่องแคล่วคล่องว่องไวรู้ทุกเรื่อง นี่เหมือนคนทุกวันนะเก่งฉลาดมีสติมีปัญญาความสามารถมาก แต่ว่าเก่งเหมือนกระต่ายแตกตื่นตื่นตูมตื่นเต้นเห็นอะไรไม่ได้เห็นเขามีก็จะมีอย่างเขาเห็นเขารถก็จะมีรถใหม่ป้ายแดงก็อยากมีกับเขา เขามีบ้านหลังใหญ่ก็อยากมีกับเขา ไม่มีเงินเขาก็ให้ผ่อน ก็ให้ดาวมาก่อนพอเราไปผ่อนไปดาวเข้ามาก็กลายเป็นคนมีหนี้มีสินพ้นที่สุดแล้ว รถก็มีบ้านก็มีทุกอย่างสะดวกสบายหมด แต่ปรากฏว่ามีแต่ความทุกข์ มีแต่ความวุ่นวายใจหาความสุขไม่ได้ นี่ก็ถึงบอกที่จริงแล้วเต่ากับกระต่ายถ้ามาเปรียบเทียบกับวิธีคิดหมายถึงว่าเต่าเป็นสัตว์เชื่องช้าแต่ว่าเชื่องช้าแต่มันสุขุมหนักแน่นมั่นคง นั่นนี่ถ้าไม่แน่ใจไม่ปลอดภัยกลับเข้ามามองที่ตัวเองพิจารณาก่อน อะไรควรไม่ควร ดูสติดูปัญญาดูทุนทรัพย์ความสามารถของตนเองแล้วก็ค่อยคิดจะทำ แต่ถ้ากระต่ายมันตื่นตูมตื่นเต้นแค่มันไปนอนใต้ต้นตาลลูกตาลตกมันบอกฟ้าถล่ม ก็เหมือนพวกเราคนทุกวันเนี่ยอย่างเช่นเอะอะก็ให้กู้ไอ้นั่นให้กู้ไอ้นี่มาก็แย่งกันลงชื่อขอ ใช่ไหม อันนี้เนี่ยที่แล้วนี่มันกันรัฐบาลอะไรให้ลงอะไรนะ โอ้โหแย่งกันไปบางคนได้น้อยก็หมด แต่ไม่ได้คิดถึงไอ้ตอนที่จะจ่ายคืนน่ะนะอันนี้นะ อยากได้แต่ว่า เราไม่คิดถึงเหตุถึงผลที่ควรจะได้หรือจะทำอย่างไร ไปไปมามาก็มาขอพระแทนที่มาขอธรรมะจะขอแต่1 2 3นะวันที่16วันที่30อะไร มาแล้วอันนี้นะ มันไม่ใช่ทางที่พระพุทธเจ้าท่านชี้ไม่ใช่ทางที่พระพุทธเจ้าท่านบอก เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอเราไปวิ่งตามจิตตามใจจนไม่มีสติไม่มีปัญญาที่จะควบคุมใจแล้วมันเตลิด พอมันเตลิดขึ้นมาแล้วนั่นแหละเป็นเหตุแห่งปัญหาที่ทำตามมาจริงๆแล้วก็คือเราส่วนใหญ่พวกเราวิ่งไปตามความคิด แต่ถ้าเรามาหัดภาวนานะเราไม่ต้องไปตามความคิดเอาจิตของเราเนี่ยมาตามกายมั่ง เช่นเหมือนเราเดินขวาพุทธซ้ายโธขวาพุทธซ้ายโธหมายถึงเอาจิตมาตามกาย ให้มันอยู่กับกายเจ้าของเดินก็ให้รู้หายใจเข้าหายใจออกให้รู้แต่ถ้าคนไม่ภาวนาตัวนั่งอยู่ตรงนี้แต่ใจไปถึงไหนแล้ว ใจมันไปแล้ว แล้วส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ก็เอาตัวไปวิ่งตามใจ แต่ถ้าภาวนาเอาใจมาไว้กับตัวอยู่กับตัวอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก จะหาทางออกให้กับชีวิตได้ง่ายและมีความสุขได้ง่ายมีความสุขที่สุด ถ้าจิตใจมันหยุดคิดได้หยุดปรุงได้แล้วก็มีสติรู้อยู่กับตัว ถ้าจะคิดก็คิดอย่างมีเหตุมีผลว่าอะไรควรที่จะทำอะไรควรที่จะ นั่นนะ แต่เหมือนแบบทุกวันวันหนึ่งวันหนึ่งพอเราตื่นเช้าขึ้นมาเราคิดกี่ร้อยกี่พันเรื่อง และแต่ละเรื่องถามจริงว่ามันคิดแล้วมันทำได้ไหม แล้วเราคิดแต่ละครั้งส่วนใหญ่มันก็ ใช้พลังงาน ไปเท่าไหร่ บางทีคิดแล้วมีอารมณ์หงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญท้อแท้เหนื่อยหน่ายเซ็งเบื่อสารพัดในชีวิตวันวันหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ปั่นทอนชีวิตของเราโดย สูญเปล่า ฉะนั้นถ้าเรากลับมาทำจิตทำใจให้สงบอยู่กับตัวเองอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก ถ้าเราจะคิดแต่สิ่งที่มันมีประโยชน์มีสาระคิดแล้วมันทำได้ นั่นเอง แต่นั่นแหละเราก็ต้องฝึกต้องหัดและทุกคนก็ฝึกได้หัดได้ไม่ใช่ว่าหัดไม่ได้ ถึงได้พยายามมาแนะนำมาพาทำมาฝึกมาหัดกันดู มันอาจจะเป็นทางหนึ่งที่ว่าเราอาจจะ พบตัวเองได้ อาจจะกลับมารู้จักจิตรู้จักใจเจ้าของได้ ใจของเราเนี่ยมัน คิดมาเยอะแล้วมันคิดมามากแล้วแต่ถ้าเรากลับมาเรียนรู้ดูใจเจ้าของเห็นใจเจ้าของ ใจมันอยู่เฉยๆรู้อยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธสบายๆถ้าใครทำได้นะชีวิตนี้ มันจะเปลี่ยน ความคิดจะเปลี่ยน ยิ่งเราผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยยิ่งจำเป็นที่ควรจะมาคิดพิจารณาตรงนี้ ลงทุนน้อย อันนี้นะเหมือนจะกินหมากเนี่ยเราก็พุทโธได้นะแม่ใหญ่ พุทโธเป็นไหม เคี้ยวหมากก็กำหนดสติเคี้ยว พุทโธงับพุทโธ ทำได้นะจริงๆเหมือนตำหมากพุทโธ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  คือมันทำได้ถ้าเราเข้าใจแล้วพยายาม ฝึกเราทำเล่นๆก็ได้เรื่องภาวนาอย่าไปจริงจังกับมันมากทำเหมือนเราทำเล่นๆทำขนมทำกับข้าวทำอะไรนี่เราก็ทำเหมือนทำเล่น แต่ว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ใช่ของเล่นเพราะเราทำมีสติและสติพระพุทธเจ้าท่านรับประกันว่าสติแต่ละขณะแต่ละขณะแต่ละขณะเท่ากับช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นไก่กระพือปีกท่านว่ามีอานิสงส์มาก มีประโยชน์มากมากกว่าที่เราไปทำบุญร้อยล้านพันล้านอีกนะ เพราะท่านบอกว่าถ้าเรามีสตินี่ถ้าเราตายมีสติรู้นี่มันปิดกั้นทางอบายได้ มันน่าลงทุนไหมมันน่าฝึกไหม แต่ถ้าเราไปทำบุญอย่างอื่นนะบางทีนี่เวลาเราเหมือนเราไปทำบุญให้ทานขึ้นมาบางทีพอจะเจ็บป่วยขึ้นมาพอเราเกิดเวทนาความเจ็บความปวดขึ้นมาแทนที่จะนึกถึงทานเราไปนึกถึงเช่นบาปกรรมที่เราเคยทำเช่นเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาเนี่ย แล้วก็เกิดตายไปตรงนั้นนะจิตเราก็ไปตรงนั้น แต่ถ้าเราฝึกสตินี่อย่างน้อยมันทำให้เราระลึกได้รู้ได้ เห็นได้สติแต่ละขณะแต่ละขณะนี่ท่านรับประกันถึงขนาดนั้น โดยเฉพาะลมหายใจนี่ภาษาแขกเขาว่าอานาปานสติเนี่ย และถ้าเรามีสติตัวรู้อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย เคี้ยวหมากก็รู้ดูดบุหรี่ก็รู้ อันนี้นะ ถ้าเอาหนักๆแม้แต่ใครกินเหล้าอยู่ก็ภาวนาได้นะ อันนี้นะ ถ้าภาวนาได้จริงๆเหล้าหมดรสชาติและอาจจะเลิกกินเลยก็ได้ เพราะภาวนาเนี่ยถ้าเราทำจริงๆเนี่ยมันทำได้ แต่ถ้าสเต็ปตามรูปแบบมันไม่ได้แต่ถ้าเราเอาของจริงมันทำได้ เพราะภาวนามันเอาแค่ขณะหนึ่งขณะหนึ่งขณะหนึ่งแต่ละขณะ มันเป็นสติที่รู้ตัวเฉพาะหน้าเฉพาะหน้า เนี่ยคล้ายๆเหมือนเราสะสมสร้างคุณงามความดีในจิตในใจของเราเหมือนน้ำหยดลงตุ่มแต่ละนิดแต่ละหน่อยแต่ละหน่อยแต่ละหยดแต่ละหยดแต่ละหยด เมื่อมันหยดบ่อยๆมันก็เต็มตุ่มได้ก็เหมือนเราเจริญสติแต่ละขณะแต่ละขณะรู้ตัวกลับมาที่ลมหายใจเข้าหายใจออกรู้ตัวกลับมาที่ลมหายใจเข้าหายใจออกฝึกจนมันเกิดความคุ้นเคยเคยชิน ไปนาไปไร่แดดร้อนแดดร้อนทำไร่ตัดองตัดอ้อยอะไรรู้ตัวกลับมารู้ตัวกลับมารู้ตัวกลับมา เราก็สะสมของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันมีสิทธิ์มีโอกาส ถึงบอกอย่าดูถูกตัวเองอย่าประมาทตนเองว่าเราเป็นคนบุญน้อยวาสนาด้อย อย่าลืมว่าเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านรับประกันนะคนได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นบุญกรรมเก่าทรงมาแล้วทั้งนั้น นะให้มีความเชื่อมั่นการที่เราได้มาเป็นมนุษย์ไม่ใช่ลูกฟลุกนะ เป็นบุญกรรมเก่าที่ส่งมาแล้ว มันสำคัญอยู่ตรงที่ว่าในปัจจุบันนี้เราทำอะไรถ้าเราทำดีผลดีก็สะสมมาเรื่อยถ้าเราทำไม่ดีผลไม่ดีก็สะสมของเราไปเรื่อย อันนี้ นั้นจึงอยากจะฝากเนาะสำหรับค่ำคืนนี้ อยากจะฝากให้พวกเราทุกคนยังมีความเชื่อมั่นการได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์ของเรานั้น เรามีต้นทุนดีมาแล้ว อะไรที่เราเคยทำให้ดีให้เรานึกเสียว่าช่างมันไป แต่ให้เรามามีความตั้งใจใหม่นับตั้งแต่ตอนนี้ไปเราจะมาทำความดีอย่างน้อยที่สุดเพียงแค่มีสติกลับมารู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออก อันนี้ อย่าหายใจทิ้งเปล่า อย่าเอาใจไป เอาตัวไปตามใจให้เอาใจมาไว้กับตัว อยู่กับพุทโธ ลมหายใจเข้าหายใจออกเนาะแค่นี้นะหรือมีอะไรจะถามให้ถามได้นะ <laughs> ถามได้นะถ้าถามก็จะตอบอยู่ถ้าไม่ถามก็จะ แค่นี้ก่อน <laughs> ถ้าปีหน้าไม่ตายก็จะได้เจอกันใหม่